สวัสดีครับ ผมโค้ชปุ้ยออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ เอาเงินบาทของเรานะครับ ฝากเข้าที่ Bitkub นะครับ แล้วก็แลกเป็นคริปโตนะครับนะฮะ แล้วก็โอนไปยังกระเป๋าคริปโตของเรานะครับ เพื่อทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำเป็นการเอาเงินบาทนะครับ ซื้อคริปโตนะครับในเว็บ Bitkub นะครับ อ่านะครับ เราจะซื้อสกุล Ethereum นะครับ แล้วก็จะโอนไปที่กระเป๋าของ Trust Wallet นะฮะ นะครับ ก็เริ่มต้นเราต้องมี Bitkub นะครับอ่าแล้วก็สมัครแล้วก็ยืนยันตัวตน เค วาย ซี ให้ผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็ผมมีคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะข้ามตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มี Bitkub นะครับก็ไปดูคลิปนะครับ หรือลิงก์สมัครจากของผมอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ อ่านี้ทีนี้พอเราได้เรียบร้อย เค วาย ซี ผ่านแล้วนะครับ ก็มาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ อันนี้เข้าผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ให้เรากดที่ตรง deposit อ่าตรง wallet ของเราด้านล่างนะฮะ อ่าแตะเข้าไปครับอ่าจากนั้นเงินบาทเราก็เลือกเป็น deposit นะฮะก็คือฝากนะครับ ภาษาไทยคือฝาก อ่านะครับ ตัวนี้เราผูกบัญชีกับทาง Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ให้เราใส่จำนวนนะครับ อันนี้ผมจะเอาที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ผมจะเอาไปใช้กับตัว Trust Wallet นะครับที่ เก้าร้อย บาทนะครับอ่า แล้วก็ทำการกด Deposit ครับ ตรงนี้มันสามารถเลือกจ่ายได้ สอง แบบครับ Mobile Application นะครับ คือถ้าใครมีแอปธนาคารก็ใช้ได้เลย ให้เลือกอันนี้นะครับ หรือจะ Transfer Bank ครับ อันเนี้ยก็ต้องรอเวลาตรวจสอบนะครับ เห็นไหมยี่สิบ นาทีถึงสองชั่วโมงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยอันแรกครับมัน instant เลยครับ คือทันทีก็เลือกอันนี้ไว้นะฮะ ปกติระบบจะเลือกอันนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ คือมี คิว อาร์ code สามารถโหลดได้เลยนะฮะ อ่าจากนั้นนะครับก็ ไปทำการนะครับ เข้าที่ตัว กระเป๋านะครับ เอ้ยโทษที เข้าที่เลือกทำการ deposit ครับ ก็ yes เข้าไป อ่านะครับ จากนั้นระบบจะทำสร้างรายการฝากครับ ให้เราดาวน์โหลด คิว อาร์ code เลยครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด copy เอ่อโทษที save image นะฮะ ก็คือโหลดลงเครื่องไว้ นะครับ จากนั้นไปเปิดแอปธนาคารนะครับของกสิกรไทย ของผมใช้กสิกรไทยนะ ใครใช้แอปอื่นก็ว่าไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าของแอปธนาคารกสิกรไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะนะครับ ก็ อ่าเราก็ไปทำการครับโอนเงินครับ แต่เราจะจ่ายด้วย คิว อาร์ code เราเลือกสแกนตรงนี้เลยครับ สแกนตรงนี้ครับ อ่านะครับ แล้วเราก็เลือกรูปภาพนะฮะตอนนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับมา อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ครับ ก็เลือกรูปภาพครับ แล้วก็ไปเอา คิว อาร์ code ตัวล่าสุดอย่างนี้ฮะ แล้วกดต่อไปนะครับ อ่า ระบบก็จะลิงก์เลยเห็นไหมฮะ ง่ายมากแล้วกดต่อไปครับ ตัวนี้จะ instant ทันทีครับ ก็กดยืนยัน อ่า นะครับ ตอนนี้มันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กดกลับไปที่แอปของตัว Bitkub ได้เลย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบเนี่ยครับจะทำการนะครับ ยืนยัน complete เป็น instant ครับ แต่ถ้าใครฝากด้วยธนาคารนะครับ ก็ต้องรอตรวจสอบ ยี่สิบถึงสอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงนะครับ กด back กลับได้เลยครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ย้อนกลับมา คุณจะมีเงิน เก้าร้อย อยู่ใน balance ในส่วนของ ที เอช บี นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นให้เลือกตรงนี้ครับ Market อ่า เรามาที่ Market เราเลือกว่าเราจะซื้อเหรียญอะไรเราก็ต้องไปที่ Market การซื้อขายเหรียญนั้นๆ ตอนนี้เราจะซื้อ Ethereum ก็กด Ethereum ครับ อ่า จากนั้นให้เรามาเลือกเลือกตรง buy นะครับ ตรงนี้สังเกตดูถ้า buy จะเป็นสีเขียว ถ้า sell เส้นจะเป็นกรอบสีแดงนะครับ ตอนนี้เราจะซื้อ Ethereum เราก็ต้องเลือกตรง buy นะครับ ให้มีเส้นสีเขียวตัวหนังสือสีเขียวขึ้นที่ buy แล้วเลือกราคา Market เลยครับ เพื่อความรวดเร็วในการซื้อนะครับ อย่าไปเลือกแบบ limit เพราะเลือกแบบ limit คือเราต้องตั้งราคาในการซื้อนะครับ อันนี้ผมจะขอให้เลือกแนะนำให้เลือกแบบ Market นะครับ คือเขาซื้อขายกันที่ราคาเท่าไหร่เราก็เอาตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะซื้อขายกันราคาตามตลาดอยู่แล้วนะครับ ให้เราเลือกจำนวนเงินนะครับ ก็คือ เก้าร้อย อย่างนี้ครับ อ่า นะครับ ก็ลงไป เก้าร้อย แบบนี้เห็นไหมฮะ หรือถ้าใครจะกดตรงนี้ก็ได้นะ ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเงี้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ ได้ ได้สองวิธีนะครับ จากนั้นให้กด buy เลยฮะ กด buy กดโอเค ระบบก็จะทำการสั่งซื้อนะครับ โอเค เก้าร้อย บาทนะครับ เสียงนกนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่นอกสถานที่ผมจะอ่า ตอนนี้เทรดสำเร็จมีเมลแจ้งมาแล้วนะฮะ นะครับ มีเมลแจ้งมาแล้วนะครับ อ่า จากนั้นเราก็กดกลับไปที่ wallet เลยครับ ไปดูนะครับ ยอดจากข้างบนจะมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับ โอเค จากนี้เราก็ไปทำการเปิดกระเป๋า Trust Wallet ครับนะฮะ ตอนนี้กระเป๋า Trust เราอยู่นี่นะครับนะฮะ เราก็กดไปที่ Ethereum ครับ กด Receive เพื่อจะรับ Ethereum กลับเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับ ไปทำธุรกรรม กด Copy ครับ Copy เลขกระเป๋าเสร็จนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Bitkub อ่านะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปหน้าตรง Wallet นะครับ เลือก Wallet นะครับ เราก็แตะเข้าไปที่ Ethereum เนี่ยแหละครับ ในส่วนนี้นะครับ เลือก Withdraw ครับ พอ withdraw เสร็จครับ ให้เราเอาเลขกระเป๋าเมื่อกี้ที่เราที่เราเอามาจาก Trust Wallet ครับ มาวางลงไปตรงนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ใส่จำนวน Ethereum ที่มีอยู่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สามห้า เจ็ดสี่ หกหก อ่า นะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็ เขาจะบอกว่าค่าธรรมเนียมในการโอนเห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ มันก็จะ receive อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เอ้ย จุดหนึ่งสาม นะครับ นะฮะ ตรงนี้ให้ใส่รหัส Authenticator นะครับ ข้างล่างนะครับ ก็ไปเปิดตัวแอป Authenticator นะครับ อยู่ล่างสุด นะครับ ก็กดแตะคัดลอกมาครับ แล้วก็มาวางในช่องนี้เลย อ่า พอวางเสร็จก็กด withdraw เลยครับ yes อ่า ตอนนี้มัน waiting นะครับ ด้วยต้องรอเลยครับ รอทำการยืนยันในอีเมลนะ เพราะว่าการการถอนเนี่ยต้องรอต้องคลิก confirm ในอีเมลด้วย ตอนนี้รอเมลเมลเมลมาแล้วครับ แตะเข้าไปครับ พอเมลมาเสร็จปุ๊บ เราก็คลิกยืนยันครับ เราก็ดูเนาะ ไปยังเลขกระเป๋านี้ถูกต้องนะฮะ กดยืนยัน ครับ เลือกได้ Google ครับ ตอนนี้ถอนสำเร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปที่ตัว Bitkub อีกทีหนึ่ง อ่า นะครับ ผมจะดึงหน้าจอ refresh นะครับ มันก็จะขึ้น processing นะครับ ตอนนี้คือรอครับ รอให้ Ethereum ของ Bitkub โอนไปยัง Ethereum ที่ตัว Trust Wallet นะครับ ก็ไปรอที่ Trust Wallet ได้เลยฮะ ก็กด back กลับครับ ย้อนกลับนะฮะ มารอที่ตรงข้างหน้า ดึงตัว refresh นะฮะ ตัวนี้จะใช้เวลาการการรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอไม่นานนะฮะ อ่า มาแล้วนะครับ ตอนนี้ Bitkub ทำการ โอนแล้วนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาที นะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีก็เริ่มโอนแล้วครับ ทีนี้มันจะอยู่ที่ขั้นตอนการยืนยันครับ ยืนยันในการธุรกรรมของตัว Etherscan นะครับ นะฮะ ก็ถ้าอยากรู้ก็กดเข้าไปดูครับ ดึงดึงมาครับ อ๋อ ยังไม่มีนะครับ ทาง Bitkub ดำเนินการอนุมัติแล้วครับ อยู่ระหว่างการเขาเรียกว่าทำธุรกรรมนะครับ ตรงนี้ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ขึ้นว่า receive ที่ Trust Wallet มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะฮะ ผมจะกลับไปดูใหม่นะครับ โอเค ผมจะดึง refresh หน้าจอครับ อ่า มี receive เข้ามาแล้วครับ ยอดขึ้นแล้วครับ ไม่นานเองนะครับ ยอดก็ตามเท่านี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า Ethereum ครับ มันคือเงินประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ตรงนี้ Bitkub ได้ค่าธรรมเนียม สามสิบ กว่าบาท อ่า เราเหลือเท่านี้ เราก็สามารถเอา Ethereum ตรงนี้ครับ ไปใช้ทำธุรกรรมนะครับ ที่เราต้องการได้เลยครับนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าสำหรับตัวใครที่ต้องการจะทำธุรกรรมธุรกรรมอะไรนะครับ ก็ไปดูคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ไม่ใช่สับตะไคร้นะ subscribe นะครับนะแต่คนไทยชอบพูดว่าสับตะไคร้ครับผมโอเคครับ ผมโค้ชปุ้ยออนไลน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ